สวัสดีครับ พี่หนอม TAXBugnoms ครับสำหรับคลิปนี้ครับ เนื่องจากกรมสรรพากรครับมีการอัปเดตระบบยื่นภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ หลายคนก็เลยสงสัยว่าเราจะสร้าง username กับรหัสผ่านใหม่ยังไง คลิปนี้จะมาทำให้ดูกันแบบ step by step กันเลยครับผมเอาละครับถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปดูคลิปนี้กันเลยครับ เอาละครับเริ่มต้นนะครับเราก็เข้ามาที่หน้า e-filing ใหม่ของกรมสรรพากรนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มต้นจากการเข้าสู่ระบบครับ เมื่อคลิกเข้าสู่ระบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านใช่ไหมครับ เราก็กรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านเดิมไปก่อนเลยครับ เมื่อกรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ เราก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ มันจะมีหน้าจอ pop-up เด้งขึ้นมานะครับ บอกว่ากรุณาสร้างหมายเลขผู้ใช้และรหัสผ่านใหม่ เพื่อความสะดวกของผู้ใช้งานในอนาคต อันเนี้ยถ้าขึ้นมาปั๊บเราอยากเปลี่ยนเราเปลี่ยนได้เลยเราก็กดตรงนี้ครับดำเนินการทันที เขาจะมีให้เรานะฮะยืนยันตัวตนด้วย โอ ที พี นะครับหรือ One Time Password โดยจะส่งไปที่อีเมลเก่าของเรานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยอย่าลืมฮะกดขอรหัสด้วยนะครับทีนี้หลายคนจะถามต่อว่าอีเมลตรงนี้เป็นเป็นอีเมลเก่าที่ผูกไว้มันเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยเขาเขียนว่ากรณีที่มีการเปลี่ยนอีเมล address เนี่ยถือเป็นการแจ้งการเปลี่ยนแปลงต่อกรมสรรพากรเลยก็คือ คุณสามารถลบตรงนี้ทิ้ง แล้วกรอกอีเมลใหม่เข้าไปได้ แล้วก็ไปยืนยัน โอ ที พี ใหม่กับทางสรรพากรได้เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมใช้อีเมลเก่า พอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครอีเมลพร้อมแล้วเนี่ยเราก็กดตรงนี้เลยครับ ขอรหัสนะครับ มันก็จะมีข้อมูลเด้งมาบอกว่าเนี่ยครับมีรหัสอ้างอิง แล้วก็ให้ระบุรหัส โอ ที พี ที่ได้รับภายใน ห้า นาทีนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูที่อีเมลเรานะครับ โอ ที พี ก็จะมานะครับตรงนี้นะครับ เลขตรงนี้ครับเราก็เอาไปกรอกตรงหน้าจอเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีหน้าจอขึ้นมานะครับ บอกว่าให้เราสร้างหมายเลขผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านใหม่นะครับ ซึ่งชื่อผู้ใช้งานนะครับก็จะเป็นเลขประจำตัวนิติบุคคล สิบสาม หลักนะครับ ส่วนรหัสผ่านเนี่ยก็ตั้งตามคำแนะนำด้านล่างเลยนะครับ ต้องมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษร มีอักษรภาษาอังกฤษนะครับ A ถึง Z ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ มีเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวอักษรนะครับนี่แล้วก็ไม่ใช่คำว่า password แล้วก็ไม่เหมือนกับคล้ายชื่อผู้ใช้เนาะอ่ะก็ตั้งกันตามใจนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งให้ครบตามที่เขากำหนดไว้แล้วกันนะครับผมเมื่อเรียบร้อยครับเราก็กดตรงนี้ได้เลยครับ สร้างหมายเลขผู้ใช้ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาบอกว่าสร้างบัญชีผู้ใช้งานสำเร็จนะครับ มีชื่อผู้ใช้งานก็คือ username เลข สิบสาม หลักนิติบุคคลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็สามารถใช้ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งขึ้นเนี่ยเข้าสู่ระบบการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตระบบใหม่ได้เลยครับ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ นี่คือการตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลขผู้ใช้งานใหม่เป็นเลขประจำตัวนิติบุคคล สิบสาม หลักนะครับ วิธีการก็ ค่อนข้างง่ายไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมมาเปลี่ยนกันให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นยื่นภาษีได้เลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวคลิปต่อจากนี้นะครับผมจะพาไปดูระบบการยื่นภาษีของกรมสรรพากรนะครับว่าระบบใหม่เป็นยังไงบ้างยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ